การเรียกพลขับลงมานั่งขับขี่ไปที่เรียบร้อย สารวัตรโดครับร่องน้ำแดงฝั่งคันนี้เจอกับออนเจริญพรครับของพระฝั่งขนนครับ
ครับ โอ้โห
เจ้าช้างเจ้าช้าง
ผม อาเทพผมก็ลืมไปว่าฝนมันตกเราก็เอาสายไม้มาเทินตัก
ไม่เมีย
นั่งไปนั่งมานึกว่าไปย่ำเทือกหมดเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันเข้า
หมดเลย
วันนี้จะกลับบ้านเย็นหน่อยโทรบอกทางบ้านแล้วเขาเอาไข่มาด้วย
ครับ ลงไข่เลยตลอดเส้น
โอ้โห ตลอดเส้น
น้ำท่วมแล้ว
น้ำท่วม
สตาร์ทแล้ว
เอาละครับตอนนี้ระหว่างสารวัตรโดหนึ่งกับอ้อเจริญพรสตาร์ทเครื่อง
บึ้ง
เอาเจริญพรหนุ่มมีมหาธิเอ้ย อ้าวเฮ้ยไม่ติดว่ะสองทีแล้วเอ้ยเอาสามทีเอ้ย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 
ไม่เอาแล้ว
เอาไม่ติดเลย
มันทำไมถึงง้างนานจัง
เอ้ ยเฮ้ย ลั่นออกหลัง
มัน
ลั่นออกหลังเลย
ง้างนานจัง
มันนานจัดนานจัด ติดแล้วติดแล้วติดแล้วแหมดีได้
อ้าวว่าใจช่วย หลวงพ่อ
พระครูช่วยเป่า
ใช่หลวงพ่อพระครูเป่าพ่วง
ติดเลย
ติด
เอาแล้วครับคู่นี้มาดูสารวัตรโดล่องน้ำแดงกับอเจริญพรสองล่องน้ำเมืองขนาดเทียทุน
เอาละ
ต่างพี่ต่างคนต่างขยี้เอาไว้ในเมื่อต่างคน
ไม่ไหวแล้วถ้าอย่างนี้ขวัญไปจะโพตายแน่เอาไว้ระเบิดเปิดน้ำมาสตาร์ทเครื่องเต็มที่ไล่เบียดกันขึ้นมาดูระหว่างอเจริญพรอเจริญพรฝั่งโน้นสาวโดฝั่งนี้
เอาแล้วครับทะเลนี้อเจริญพรหลวงพี่มหาที่หนีแล้วมหาที่หนีแล้วอเจริญพรสารวัตรโดบอกแล้วครับแม่ถ้าอย่างนี้เสร็จพระครับโอ้
เอาแล้ว
ถ้าอย่างนี้เสร็จเรือพระ
เอาแล้วผลการตัดสินครับอเจริญพร2เจ้าช้างชนะไปอเจริญพร2หลวงพี่มหาธิและก็พระครูพระจันเอียงเรียบร้อย
ครับ ถ้าอย่างนี้แพ้เรือพระธรรมครับ